สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้มาอัน ห้าโมง ห้าโมงเจ้า ไปตกน้ำโป่งมาได้เลยเจ้า กลางจำเข้าออกเข้าออกขึ้นลงขึ้นลง <laughs> เลยปิกมาตีเก่าเจ้าต้องสาย มาได้มาหลายวันเจ้าเราเครื่องเจ้าป้ารู้วันนะครับแบกจับออกมาแล้วเจ้าออกบ้านมาครับมาได้เกิงตัง รถดับเฉยเลย เอาไปซ่อมไปสองวันพุ่นซ่อมเสี่ยงไปแปดร้อยห้าสิบ <laughs> หน้าเศร้าหน้าเบาเลยเจ้าโอเคเจ้ามาพอกำไรเจ้าว่าจะได้ก่อวันนี้เอาหลังเจ็ดเออหลังแปดซอกตัดสองเส้นเกิงมาเหมือนเดิมมาพอเจ้า มันมานเจ้า <laughs> ตาแว่นเจ้า <laughs> ปลาตะเพียนทรายเจ้า ว้า ลูกปลานิลน้อยเจ้า ปลาลูกป่าพันป่าโอ้ยตกน้ำ ปลานิลมันเป็นป่าทำลายระบบนิเวศเจ้า เจ้าป้าเคยหันมันไล่กินปลาน้อยไล่กินกุ้ง กุ้งในแม่น้ำป๊อบมีอะเจ้า แต่ก่อนกุ้งปล่อยนักนะแรงๆมาเจ้าเจ้าป้าหันกุ้งเต้นสดสด ปลาตะเพียนซ้ายสองตัวเจ้าจะได้ก็เจ้า <laughs> โลดลุนลุนดีกา ขวดตกน้ำ หันรุดพอดี <laughs> ดียังได้อยู่เจ้า ได้แต่ตัวแต่ตัวเยอะกระเจ้าป่า ปลาสร้อยยังมาหั่นซักตัวเลยเจ้า <laughs> วันนี้มันหั่นปลาสร้อยเลยเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าสไตกับป๋าสร้อยก๋มเจ้า ป๋าสร้อยตั๋วแรกของวันนี้เจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าหยัง โอ๊ย ป๋าขาวปกเจ้า ดีมันบ่กระโดดเจ้า ป๋าขาวปกตั๋วหลวงเจ้า โอ๊ย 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 ป๋าหยังเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าในเจ้า จะได้ก่อเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าในเจ้า จะได้ก่อ ป้าจะได้ก่อ โอ๊ย โอ๊ย ได้อยู่เจ้า เอา เอาหลังข้ามแหมเจ้า เออ มันชอบอยู่ตังปื้นจ๋ำเจ้า โอ๊ย นี่เจ้า <laughs> ได้ป๋าในนึ่งตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า โอ้ ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ป๋าหยังเจ้า ดิ้นแล้ว โอ๊ย ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า ตั๋วใหญ่ โอ้ ได้ป๋านิลเจ้า ป๋านิลสามตั๋วเจ้า แล้วก็ปลาแว่นทั้งตัวเจ้า ปลาสร้อยกลมหนึ่งตั๋วเจ้า เขย่าออกก็ลูกคำ สองตั๋วเจ้า จะได้ก่อเจ้า อยู่ตังนอกเหีย <laughs> ปลาสร้อยกลมเจ้า จะได้ก่อ อึ๊บ เออ เออ ได้อยู่เจ้า หัวปุ๊ดหัวลั่นปุ๊ด เก็ดลอก เก็ดลอก แล้วก็ปลาสร้อยข้างลาย เริ่มมืดแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ปลาหยังเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ปลาขาปกเจ้า นึกว่าตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ก็ใหญ่อยู่ แต่เจ้าป้านึกว่าป๋าในป๋าหลินมาอย่างนี้ <laughs> ป๋าตั๋วใหญ่ๆ อ๊ะ ยุบยากกันละ โอเคเจ้า มืดแล้วเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อเจ้า กว่าจะเก็บจ๋ำ กว่าจะหยังกั๋น มืดเลยเจ้า โอเคเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า เออ ดีว่าได้ป๋าในอยู่นะเจ้า วันนี้ได้สักกิโลน่าจะถึงอยู่เจ้า ป๋าในตั๋วนี้ตั๋วใหญ่หน่อย ถ้าจะมีไข่เจ้า ขี้ปุ่มสีใหญ่ๆไว้ บ่มีป๋าเลยเจ้า โชคดีนะตี้ยังได้ป๋าในแก้หน้ามานะเจ้า ถ้าบ่อั้นนี่แย่เลยเจ้า โอเคเจ้า นี่เจ้าป๋า พอได้หายง่อมอยู่ย้ายไปย้ายมาเจ้า เสียเวลาไปแหม นึกว่าจะได้ย้ายไป เป็นว่าป๋าตึ้มเข้ายกจะได้กับตึ้มเข้าน้ำก็จัดงานเจ้าน้ำโปมมีป่าเลยเจ้า ป๋าไม่อยู่ตั้งน้ำจ้องนะเจ้า รถก็รู้นั่นเลยไม่ได้ไปหลายวัน ตอนนี้ก็ ทุ่มเกิงแล้วเจ้ามาถึงบ้าน ซ่อมแหมเสี่ยงสตังค์แหมเจ้า <laughs> น่าเหยียดต่างอย่างเจ้าเสี่ยงไปเกือบพันเจ้าแปดร้อยห้าสิบ รถก็ได้อะไรก็ได้ โอเคเจ้า อย่าฟังเบื่อกันแต่นะเจ้า เจ้าป้าก็ยุยุดอย่าง <laughs> หาย เดี๋ยวก็สบายสบายเดี๋ยวก็ลดรู้เลยสารพัดปัญหา โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้าป้าด้วยนะเจ้า แล้วป้ากันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย